สวัสดีครับท่านผู้ฟัง หลังจากที่เราได้ต่อสู้กับภาระหน้าที่มาตลอดทั้งวัน เมื่อถึงเวลาที่เราควรจะได้พักผ่อนอย่างสงบ เคยไหมครับ ที่ในใจของท่านกลับยังคงร้อนรุ่มไปด้วยเรื่องราวของคนคนหนึ่ง คนคนนั้นอาจจะกำลังนอนอยู่ข้างๆท่าน อาจจะเป็นคนที่ท่านเพิ่งวางสายโทรศัพท์ไป หรืออาจจะเป็นภาพของเขาที่ยังคงวนเวียนอยู่ในคิดของท่านไม่จางหาย ผมเชื่อว่าเราทุกคนต่างก็มีคนแบบนี้อยู่ในชีวิต สำหรับบางท่าน เขาอาจจะมาในรูปแบบของคู่ครอง ที่ทุกคำพูดช่างคมกริบดั่งมีดที่คอยทิ่มแทงหัวใจ ที่ทุกการกระทำดูเหมือนจะจงใจทำให้เราน้อยเนื้อต่ำใจ เปลี่ยนบ้านที่ควรจะเป็นที่พักพิง ให้กลายเป็นสนามรบทางอารมณ์ ที่เราต้องคอยสวมเกราะป้องกันตัวอยู่ตลอดเวลา สำหรับบางท่าน เขาอาจจะมาในรูปแบบของเจ้านายหรือเพื่อนร่วมงาน ที่เต็มไปด้วยความเอาแต่ใจ โยนความผิดพลาดมาให้เราเสมอ และคอยจับจ้องบั่นทอนกำลังใจของเราในทุกย่างก้าวทำให้ทุกเช้าวันจันทร์กลายเป็นวันที่น่าเบื่อหน่ายและหมดสิ้นพลังงาน หรือสำหรับบางท่าน เขาอาจจะมาในรูปแบบของญาติพี่น้องที่นำพาแต่ปัญหาและความเดือดร้อนมาให้ไม่สิ้นสุด ทำให้เราต้องคอยตามแก้ ตามเช็ด ตามล้าง จนความรักและความผูกพันถูกกัดกร่อนลงไปทีละน้อย เหลือไว้เพียงความเหนื่อยหน่าย ไม่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นใคร ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นมักจะเหมือนกันครับ นั่นคือความทุกข์ที่เกาะกินใจเรา ความรู้สึกเหมือนถูกสูบพลังชีวิตไปจนหมดสิ้น และความรู้สึกอึดอัดที่ต้องทนอยู่กับสถานการณ์ซ้ำๆซากๆ ที่ดูเหมือนจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลง และในยามที่เราเหนื่อยล้าจนถึงที่สุด ในยามที่เราต้องแอบไปร้องไห้คนเดียวเงียบๆ คำถามที่เจ็บปวดที่สุดมักจะผุดขึ้นมาในใจเสมอ ทำไมต้องเป็นฉัน ฉันไปทำเวรทำกรรมอะไรกับเขามานักหนา เมื่อไหร่เรื่องบ้าๆแบบนี้จะจบสิ้นไปเสียที และในความมืดมนนั้นเองครับ ก็มักจะมีคำตอบหนึ่งที่ลอยขึ้นมาเพื่อปลอบประโลมใจของเรา คำตอบที่เราได้รับการปลูกฝังมาตั้งแต่เด็ก คำตอบที่ช่วยให้ความทุกข์ที่ดูไร้เหตุผลนี้ พอจะมีความหมายขึ้นมาบ้าง นั่นก็คือ เขาคงเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเราที่ตามมาทวงคืนแต่ชาติปางก่อน ความเชื่อนี้มันช่วยให้เราอดทนนะครับ มันทำให้เรารู้สึกว่าการที่เราต้องยอมทนทุกข์ทรมานนี้ คือการชดใช้หนี้กรรมเก่าให้มันหมดสิ้นไป เราทน เพราะหวังว่าวันหนึ่งหนี้ก้อนนี้จะหมด แล้วเราจะเป็นอิสระ แต่ท่านผู้ฟังเคยสงสัยไหมครับ ว่าถ้าหากเรื่องราวทั้งหมดนี้ มันไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อให้เราชดใช้กรรมเพียงอย่างเดียว แต่มีไว้เพื่อให้เราเรียนรู้อะไรบางอย่างที่สำคัญอย่างยิ่งด้วยล่ะ แล้วบทเรียนที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังน้ำตาและความเจ็บปวดของเรานั้น คืออะไรกันแน่ บางที คนคนนี้อาจจะไม่ได้เป็นเพียงเจ้าหนี้ที่ฟ้าส่งมาเพื่อทวงคืนหนี้เก่า แต่อาจจะกำลังทำหน้าที่เป็นครูที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเรา ครูผู้ที่จะมอบบทเรียนที่ทรงคุณค่า ซึ่งเราจะไม่มีวันได้เรียนรู้จากที่ไหนเลยก็ได้ ผมเข้าใจดีครับว่า การจะมองคนที่ทำให้เราเป็นทุกข์เจียนตาย ว่าเป็นครูนั้นเป็นเรื่องที่ทำใจให้เชื่อได้ยากเหลือเกิน ก็ในเมื่อทุกการกระทำทุกคำพูดของเขา มันสร้างแต่ความเจ็บปวดรวดร้าวให้เราถึงเพียงนี้ แล้วเขาจะเป็นครูของเราได้อย่างไร แต่ก่อนที่เราจะปฏิเสธแนวคิดนี้ทิ้งไป ผมอยากจะชวนท่านมาพิจารณาอีกหนึ่งมุมมอง มุมมองที่อาจจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองความสัมพันธ์อันแสนเจ็บปวดนี้ไปตลอดกาล มุมมองที่ว่า คนคนนั้นอาจจะกำลังทำหน้าที่เป็นกระจกเงาบานใหญ่ ที่สะท้อนภาพบางอย่างในตัวเรา ภาพที่เราอาจจะไม่เคยเห็น หรือไม่เคยยอมรับว่ามันมีอยู่ก็เป็นได้ ลองนึกตามนะครับ กระจกเงานั้นไม่มีชีวิตจิตใจ หน้าที่ของมันคือการสะท้อนภาพตามความเป็นจริงอย่างตรงไปตรงมา หากเรายิ้มให้กระจก กระจกก็จะยิ้มตอบ หากเราทำหน้าบึ้งใส่กระจก กระจกก็จะทำหน้าบึ้งตอบ กระจกไม่เคยโกหก และไม่เคยตัดสินเรา คนแบบนั้นในชีวิตเราก็เช่นกันครับ พฤติกรรมของเขาที่แสดงออกมานั้นเปรียบเสมือนกระจก แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือ ภาพสะท้อน ซึ่งก็คือปฏิกิริยาทางอารมณ์ที่เกิดขึ้นในใจของเราเอง ลองพิจารณาดูนะครับ หากกระจกบานนั้นแสดงภาพของความเกรี้ยวกราดเอาแต่ใจ แล้วภาพที่สะท้อนกลับมาในใจเรา คือความกลัวจนตัวสั่น หรือความโกรธแค้นที่อยากจะโต้ตอบกลับไปให้สาสม กระจกบานนี้อาจจะกำลังสะท้อนให้เราเห็นถึงความกลัวหรือความก้าวร้าวที่ซ่อนอยู่ลึกๆในใจเราเอง หากกระจกบานนั้นแสดงภาพของความเฉยเมยไม่ใส่ใจ แล้วภาพที่สะท้อนกลับมาในใจเรา คือความน้อยเนื้อต่ำใจอย่างรุนแรง และความคิดที่ว่าฉันมันไร้ค่า กระจกบานนี้อาจจะกำลังสะท้อนให้เราเห็นถึงปมด้อย และการไม่เห็นคุณค่าในตัวเองของเรา ที่คอยรอการยอมรับจากคนอื่นอยู่ตลอดเวลา หากกระจกบานนั้นแสดงภาพของความไม่รับผิดชอบ และคอยแต่จะพึ่งพาเรา แล้วภาพที่สะท้อนกลับมาในใจเรา คือความเหนื่อยหน่ายแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ กระจกบานนี้อาจจะกำลังสะท้อนให้เราเห็นถึงการไม่เคารพขอบเขตของตัวเอง และความต้องการที่จะเป็นผู้ควบคุมหรือเป็นที่พึ่ง เพื่อให้ตัวเองรู้สึกมีคุณค่า เห็นไหมครับว่า ความทุกข์ที่เราได้รับนั้น มันไม่ได้มาจากกระจกเพียงอย่างเดียว แต่ความเจ็บปวดที่แท้จริง มันเกิดจากภาพสะท้อนที่มีอยู่เดิมแล้วในใจเรา คนคนนั้นเป็นเพียงผู้ที่เข้ามากดปุ่มที่มีอยู่แล้วให้ทำงานเท่านั้นเอง หากในใจเราไม่มีปุ่มนั้นอยู่ ต่อให้เขากดแรงแค่ไหน เราก็จะไม่รู้สึกอะไร มุมมองนี้ได้เปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างไปเลยนะครับ เมื่อเรามองว่าเขาเป็นเจ้ากรรมนายเวร เราจะอยู่ในสถานะของเหยื่อผู้ถูกกระทำ สิ่งเดียวที่เราทำได้คือ การก้มหน้ารับกรรม และรอคอยให้มันสิ้นสุดลง เราไม่มีอำนาจอะไรเลย แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามองว่าเขาเป็นกระจกเงา อำนาจทั้งหมดจะกลับมาอยู่ในมือของเราทันที เราอาจจะเปลี่ยนกระจกไม่ได้ แต่เราสามารถเปลี่ยนภาพที่เราแสดงต่อกระจกได้ เราสามารถทำงานกับภาพสะท้อนในใจของเราเองได้ เราเปลี่ยนให้เขาเลิกโมโหใส่เราไม่ได้ แต่เราสามารถเรียนรู้ที่จะรับมือกับความกลัวในใจเราเองได้ เราเปลี่ยนให้เขาเลิกเฉยเมยกับเราไม่ได้ แต่เราสามารถเรียนรู้ที่จะสร้างคุณค่าให้ตัวเองจากภายในได้ เราเปลี่ยนให้เขาเลิกรบกวนเราไม่ได้ แต่เราสามารถเรียนรู้ที่จะสร้างขอบเขตให้ตัวเองอย่างเคารพได้ การมองเข้าไปในกระจกเงาบานนี้อาจจะเป็นเรื่องที่เจ็บปวดในตอนแรก เพราะมันบังคับให้เราต้องเผชิญหน้ากับเงาที่เราไม่อยากยอมรับ แต่เมื่อเรากล้าหาญพอที่จะจ้องมองมันอย่างตรงไปตรงมาแล้ว นี่คือก้าวแรกที่สำคัญที่สุดสู่อิสรภาพที่แท้จริง คำถามต่อไปก็คือ เมื่อเราเห็นภาพสะท้อนอันบิดเบี้ยวของตัวเองแล้ว เราจะใช้เครื่องมืออะไรในการขัดเกลาเงาสะท้อนของเราให้งดงามและสงบลงได้ เราจะรับมือกับกระจกเงาบานนี้ด้วยอาวุธชนิดไหน เพื่อปกป้องใจของเราไม่ให้แตกร้าวไปเสียก่อน นี่คือสิ่งที่เราจะมาเรียนรู้กันอย่างละเอียดในครั้งต่อไปครับ ก่อนที่เราจะหยิบอาวุธขึ้นมา สิ่งแรกสุดที่เราต้องทำความเข้าใจให้ลึกซึ้งก็คือ คนที่กำลังสาดคำพูดหรือการกระทำแย่ๆใส่เรานั้น แท้จริงแล้วเขาก็คือผู้ป่วยคนหนึ่ง เป็นคนที่กำลังทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสจากบาดแผลหรือยาพิษที่อยู่ในใจของเขาเอง ความสุขและความสงบที่แท้จริงนั้น ไม่เคยผลักดันให้ใครอยากทำร้ายผู้อื่น มีเพียงความทุกข์เท่านั้นที่ทำเช่นนั้นได้ เมื่อเรามองเขาด้วยสายตาแห่งความเข้าใจเช่นนี้แล้ว อาวุธที่เราจะเลือกใช้ก็จะไม่ใช่อาวุธแห่งการทำลายล้าง แต่จะเป็นอาวุธแห่งปัญญาที่มีไว้เพื่อป้องกันหัวใจของเราเอง และเพื่อจัดการสถานการณ์อย่างชาญฉลาด ซึ่งมีอยู่สามชนิดด้วยกันครับ อาวุธชิ้นที่หนึ่งเมตตา เกราะป้องกันใจ เมื่อคนแบบนั้นเริ่มสาดคำพูดที่รุนแรง หรือแสดงพฤติกรรมที่ไม่น่ารักใส่เรา มันก็เปรียบเสมือนเขากำลังยิงธนูอาบยาพิษแห่งความเกลียดชังมาที่เรา หากเราไม่มีเครื่องป้องกัน พิษนั้นก็จะพุ่งเข้าเสียบกลางใจ ทำให้เราโกรธแค้นและเจ็บปวด อาวุธชิ้นแรกที่จะช่วยเราได้ก็คือเกราะแห่งเมตตาครับ การสร้างเกราะนี้ขึ้นมาก็คือ ในขณะที่เขากำลังเกรี้ยวกราด แทนที่เราจะปล่อยให้ใจเราโกรธตอบ ให้เราลองตั้งจิตแผ่เมตตาไปให้เขาในใจเงียบๆว่า เธอคงกำลังทุกข์มากสินะ ถึงได้แสดงออกมาแบบนี้ ขอให้เธอพ้นจากความทุกข์นั้นเถิด การทำเช่นนี้ไม่ได้หมายความว่าเราเห็นด้วยกับการกระทำของเขานะครับ แต่มันคือการปกป้องใจเราเอง ไม่ให้รับเอาพิษของเขาเข้ามา เมื่อใจเรามีเมตตาเป็นเกราะกำบัง คำพูดร้ายๆของเขาก็จะกระทบแค่เกราะภายนอก ไม่สามารถเข้ามาทำร้ายใจเราให้เป็นทุกข์ได้ นี่คือสุดยอดวิชาป้องกันตัวทางอารมณ์ครับ อาวุธชิ้นที่สอง ปัญญา ดาบแห่งความจริง หลังจากที่เราป้องกันใจตัวเองด้วยเกราะแห่งเมตตาแล้ว ก็ถึงเวลาที่จะต้องใช้ดาบแห่งปัญญาในการจัดการกับสถานการณ์ตรงหน้า ปัญญาในที่นี้คือการมองเห็นสิ่งต่างๆตามความเป็นจริง และเลือกกระทำในสิ่งที่เหมาะสมที่สุด ปัญญาในการทำความเข้าใจ พยายามมองให้ทะลุพฤติกรรมของเขาว่ามันมีรากมาจากอะไร ความกลัว ความไม่มั่นคง หรือปมในอดีต เมื่อเราเข้าใจที่มาเราจะรับมือได้ดีขึ้น ปัญญาในการตั้งขอบเขต นี่คือความคมของดาบครับ เมตตาโดยไม่มีปัญญากำกับ อาจกลายเป็นการยอมให้คนอื่นทำร้ายเราซ้ำแล้วซ้ำเล่า ปัญญาจะสอนให้เรารู้จักปฏิเสธอย่างนุ่มนวลแต่หนักแน่น สอนให้เรารู้จักเดินหนีจากสถานการณ์ที่จะนำไปสู่ความขัดแย้งที่ไม่จำเป็น และสอนให้เราสื่อสารความต้องการและขอบเขตของเราออกไปอย่างชัดเจน นี่ไม่ใช่การก้าวร้าว แต่คือการเคารพตัวเอง อาวุธชิ้นที่สาม อุเบกขาที่หลบภัยชั้นเลิศ หลังจากที่เราได้ใช้ทั้งเกราะแห่งเมตตาและดาบแห่งปัญญาอย่างเต็มที่แล้ว บางครั้งเราจะพบว่าเราก็ยังเปลี่ยนเขาไม่ได้อยู่ดี และนี่คือเวลาที่เราต้องใช้อาวุธชิ้นสุดท้ายที่ส่งพลังที่สุดครับ นั่นคืออุเบกขา หรือการวางใจให้เป็นกลาง อุเบกขาคือการยอมรับความจริงอย่างมีปัญญา ว่าเรามีหน้าที่รับผิดชอบแค่การกระทำและคำพูดของเราเท่านั้น ส่วนการกระทำความคิดและอารมณ์ของเขา เป็นความรับผิดชอบของเขาแต่เพียงผู้เดียว เราทำในส่วนของเราดีที่สุดแล้ว ที่เหลือก็ต้องปล่อยให้เป็นไปตามเหตุปัจจัยและกฎแห่งกรรมของแต่ละคน การรู้จักวางอุเบกขานั้น เปรียบเสมือนการพาใจของเราที่บอบช้ำจากการต่อสู้ กลับเข้ามาพักในที่หลบภัยอันสงบและปลอดภัย ปล่อยให้พายุอารมณ์ของเขาพัดผ่านไปโดยไม่ทำร้ายเราอีก เมื่อเรามีอาวุธทั้งสามอย่างนี้ครบมือแล้ว เราอาจจะสามารถรับมือกับสถานการณ์ตรงหน้าในแต่ละวันได้ดีขึ้น ใจเราเป็นทุกข์น้อยลง แต่ทว่าบาดแผลเก่าๆที่เขาเคยสร้างไว้ในใจเราล่ะ ความเจ็บช้ำ ความขุ่นเคืองที่ยังคงกัดกินเราอยู่เงียบๆในยามราตรี เราจะเยียวยามันได้อย่างไร จะมีวิธีถอนพิษแห่งความทรงจำอันเลวร้ายนี้ให้หมดสิ้นไปได้หรือไม่ แม้ว่าเขาคนนั้นไม่เคยเอ่ยคำว่าขอโทษเลยแม้แต่คำเดียว นี่คือด่านต่อไปที่เราจะต้องข้ามผ่าน ด่านที่เรียกว่าการให้อภัยครับ การให้อภัย เพียงแค่ได้ยินคำนี้ หัวใจของหลายท่านก็อาจจะรู้สึกหนักอึ้ง และเกิดคำถามขึ้นมาในใจทันที จะให้เราอภัยได้อย่างไร ในเมื่อสิ่งที่เขาทำมันร้ายแรงเหลือเกิน จะให้เราอภัยได้อย่างไร ในเมื่อเขาไม่เคยสำนึกผิด ไม่เคยเอ่ยคำว่าขอโทษเลยสักครั้ง นี่คือความจริงที่เจ็บปวดที่สุดครับ เราไม่สามารถควบคุมให้ใครมาสำนึกผิดหรือขอโทษเราได้ แล้วถ้าเป็นเช่นนั้น เราจะต้องจมอยู่กับความเจ็บปวดนี้ไปตลอดชีวิตอย่างนั้นหรือ ก่อนอื่น ผมอยากจะชวนท่านมาทำความเข้าใจความหมายที่แท้จริงของการให้อภัยในทางธรรมเสียก่อน การให้อภัยในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการบอกว่าสิ่งที่เขาทำนั้นถูกต้องแล้ว หรือไม่เป็นไร และไม่ได้หมายถึงการที่เราต้องกลับไปสนิทสนมหรือไว้วางใจเขาเหมือนเดิม แต่การให้อภัยที่แท้จริงนั้น คือการกระทำที่เราทำเพื่อตัวเราเองครับ ครูบาอาจารย์ท่านเปรียบเทียบไว้อย่างเห็นภาพว่า การแบกความโกรธเกลียด ความอาฆาตแค้นเอาไว้ในใจ ก็เปรียบเสมือนการที่เราใช้มือกำถ่านไฟที่ลุกโชนไว้แน่น โดยหวังว่าวันหนึ่งจะหาโอกาสขว้างมันใส่หน้าศัตรู ท่านผู้ฟังลองนึกภาพตามนะครับ ในขณะที่เรากำถ่านไฟก้อนนั้นไว้ คนที่เจ็บปวดที่สุด คนที่ถูกไฟแผดเผาอยู่ทุกวินาที ไม่ใช่ศัตรูของเราเลย แต่คือมือและหัวใจของเราเอง ความโกรธแค้นมันเผาผลาญความสุขของเรา ทำลายความสงบในใจของเรา และสูบพลังชีวิตของเราไปอย่างช้าๆ ในขณะที่คนคนนั้น เขาอาจจะลืมเรื่องราวทั้งหมดไปแล้ว และใช้ชีวิตของเขาอย่างมีความสุขอยู่ก็เป็นได้ ดังนั้นการให้อภัยหรือการอโหสิกรรม ก็คือการตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวและกล้าหาญว่า ฉันจะไม่ยอมถือถ่านไฟร้อนๆก้อนนี้ให้ไหม้มือตัวเองอีกต่อไป มันคือการคลายมือของเราออก แล้วปล่อยให้ถ่านไฟก้อนนั้นร่วงหล่นลงไปสู่พื้นดิน เราไม่ได้ทำเพื่อเขา เราทำเพื่อปลดปล่อยตัวเราเองให้เป็นอิสระจากความทุกข์ทรมานนี้ แล้วเราจะคลายมือได้อย่างไร ในเมื่อความเจ็บปวดมันยังคงฝังแน่น มันเป็นกระบวนการครับ ไม่ใช่การกดปุ่มแล้วจะหายทันที หนึ่ง คือการยอมรับความเจ็บปวดของตัวเอง อนุญาตให้ตัวเองได้รู้สึกโกรธ ได้รู้สึกเสียใจอย่างเต็มที่ ไม่ต้องกดข่มมันไว้ การรับรู้และยอมรับอารมณ์ของตัวเอง คือขั้นตอนแรกของการเยียวยา สอง คือการพิจารณาให้เห็นโทษของการไม่ให้อภัย มองให้เห็นชัดๆ ว่าถ่านไฟก้อนนี้มันได้เผาผลาญความสุขและสุขภาพจิตของเราไปมากขนาดไหนแล้ว เมื่อเราเห็นโทษของมันอย่างชัดเจน เราจะเริ่มอยากที่จะปล่อยมันไปเอง และ สาม คือการตั้งเจตนาที่จะให้อภัย แม้ว่าความรู้สึกอาจจะยังไม่มาเต็มร้อย แต่เราสามารถเริ่มต้นได้ด้วยการตั้งจิตในใจเงียบๆทุกวัน อาจจะเป็นช่วงเวลาก่อนนอนว่า เพื่อความสงบสุขของตัวข้าพเจ้าเอง เพื่อปลดปล่อยตัวข้าพเจ้าจากความทุกข์นี้ ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้แก่ เอ่ยชื่อเขาในใจ และขอปลดปล่อยตัวเองออกจากโซ่ตรวนแห่งความโกรธแค้นนี้ นับแต่บัดนี้เป็นต้นไป ทำซ้ำๆไปเถิดครับ เหมือนการหยอดน้ำลงบนหิน ทุกๆหยดแห่งเจตนาที่จะให้อภัย จะค่อยๆกระเทาะความแข็งกระด้างของหัวใจเราลงทีละน้อย จนในที่สุด วันที่ถ่านไฟก้อนนั้นเย็นลงและหลุดออกจากมือของเราไป ก็จะมาถึงอย่างแน่นอน เมื่อถ่านไฟก้อนนั้นถูกวางลงแล้ว เมื่อใจของเราเบาสบายและเป็นอิสระจากพิษแห่งความแค้น สิ่งมหัศจรรย์ก็จะเกิดขึ้นครับ เราจะสามารถมองย้อนกลับไปยังกระจกเงาบานนั้น บุคคลคนนั้น ด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง จากเจ้าหนี้กรรมที่น่าเกลียดน่ากลัว เขาจะกลายเป็นใครอีกคนหนึ่งในสายตาของเรา ซึ่งเป็นบทสรุปสุดท้ายอันน่าอัศจรรย์ของการเดินทางครั้งนี้ครับ เมื่อถ่านไฟร้อนๆก้อนนั้นได้ถูกวางลงแล้ว เมื่อใจของเราเบาสบายและเป็นอิสระจากพิษร้ายแห่งความโกรธแค้น จากการให้อภัยอย่างแท้จริง สิ่งมหัศจรรย์ก็จะเกิดขึ้นครับ ในยามที่เรามีจิตใจที่สงบและตั้งมั่น เมื่อเราลองมองย้อนกลับไปยังคนแบบนั้น คนที่เราเคยเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวร ภาพที่เราเห็นในวันนี้จะไม่ใช่ภาพของศัตรูหรือเจ้าหนี้ที่น่าเกลียดน่ากลัวอีกต่อไป แต่ด้วยสายตาแห่งปัญญา เราจะมองเห็นเขาในฐานะใหม่ ฐานะของครูบาอาจารย์ ผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ที่มอบบทเรียนที่ทรงคุณค่าที่สุดในชีวิตให้กับเรา บทเรียนที่ครูคนไหนในโลกก็ไม่สามารถสอนเราได้ ท่านลองพิจารณาดูสิครับ หากไม่ใช่เพราะมีเขา จะมีใครอีกเล่าที่จะสอนให้เรารู้จักกับขีดจำกัดของความอดทน ขันติได้ลึกซึ้งเท่านี้ เขาคือผู้ที่ทดสอบความอดทนของเราครั้งแล้วครั้งเล่า จนเราได้ค้นพบว่า แท้จริงแล้วเราสามารถเข้มแข็งได้มากกว่าที่เราเคยคิดไว้มากนัก เขาคือครูผู้สอนวิชาขันติบารมี หากไม่ใช่เพราะมีเขา จะมีโอกาสไหนอีกที่เราจะได้ฝึกฝนเมตตากรุณาที่แท้จริง การเมตตาต่อคนที่น่ารักนั้นเป็นเรื่องง่าย แต่การพยายามเมตตาต่อคนที่ทำร้ายเรานี่สิครับ คือการปฏิบัติธรรมขั้นสูง เขาคือโจทย์ที่ยากที่สุด ที่บังคับให้เราต้องขุดเอาความดีงามที่ซ่อนอยู่ลึกที่สุดในใจออกมาใช้ เขาคือครูผู้สอนวิชาพรหมวิหารสี่ หากไม่ใช่เพราะมีเขา ผู้ทำหน้าที่เป็นกระจกเงาบานใหญ่ เราจะมองเห็นเงาดำในใจของเราเองได้ชัดเจนเท่านี้ได้อย่างไร เขาคือคนที่ชี้ให้เราเห็นปมด้อย ความกลัวและความยึดมั่นถือมั่นของเราอย่างตรงไปตรงมาที่สุด ทำให้เราได้มีโอกาสกลับมาทำความรู้จักและเยียวยาตัวเองอย่างแท้จริง เขาคือครูผู้สอนวิชาการรู้จักตนเอง อัตตัญญุตา และที่สำคัญที่สุด หากไม่ใช่เพราะมีเขา ผู้ที่ผลักดันเราจนถึงที่สุดของความเจ็บปวด เราอาจจะไม่มีวันได้เรียนรู้บทเรียนที่ล้ำค่าที่สุด นั่นคือการรักตัวเองอย่างถูกวิธี เขาคือคนที่ทำให้เราต้องลุกขึ้นมาสร้างขอบเขตให้ตัวเอง เขาคือคนที่ทำให้เราต้องกลับมาดูแลหัวใจของตัวเอง และเขาคือคนที่ทำให้เราได้ค้นพบว่า การให้อภัยนั้นคือของขวัญที่ดีที่สุดที่เราจะมอบให้แก่ตัวเราเองได้ ดังนั้นเราไม่ได้ขอบคุณเขาที่มาทำร้ายเรานะครับ แต่เราขอบคุณบทเรียนที่ความเจ็บปวดนั้นได้มอบให้เรา เราขอบคุณที่โชคชะตาได้ส่งครูที่เข้มงวดที่สุดคนนี้มาเคี่ยวเข็นเรา จนเราได้เติบโตทางจิตวิญญาณขึ้นอย่างก้าวกระโดด การเดินทางทางความคิดของเราในเรื่องนี้ จึงเป็นการเดินทางที่น่าอัศจรรย์ จากจุดเริ่มต้นที่เรามองเขาเป็นเจ้ากรรมนายเวรผู้เป็นศัตรู สู่การมองเขาเป็นกระจกเงาที่สะท้อนตัวเรา และท้ายที่สุดคือการมองเห็นเขาในฐานะของครูบาอาจารย์ ผู้มอบปัญญาอันยิ่งใหญ่ให้แก่เรา เมื่อเราไปถึงจุดนั้นได้ โซ่ตรวนแห่งกรรมที่เคยผูกมัดเราไว้กับเขา ก็จะขาดสะบั้นลงอย่างสิ้นเชิง เหลือไว้เพียงใจที่เป็นอิสระ ว่างเปล่า และเปลี่ยนไปด้วยความเข้าใจในโลกและชีวิต ขอให้ท่านได้มองเห็นครูที่ซ่อนอยู่ในทุกความสัมพันธ์ที่ยากลำบาก และขอให้บทเรียนเหล่านั้นจงนำพาท่านไปสู่อิสรภาพและความสงบสุขในหัวใจอย่างแท้จริง สำหรับค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ